โอ้ร้านใหม่เขาใหญ่นะเนี่ย
After Yum มาแล้วค่ะ
แม่เร็วๆสิ
ตาช้า
โอ้ยก็หนูกลัวไม่ทันน่ะ
เอาเดี๋ยวจะหิ้วข้าวของไปไหนกันเนี่ย
จะไปธุระเดี๋ยวแป๊บหนึ่งลุงเดี๋ยวแป๊บหนึ่งลุง
มันลุงอะไรอ่ะรุ่นเนี้ยขนาดนี้คุณตาจ้ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะตา
โอ้โห
ลูกหลานไปในหมดตาวันเนี้ย คุยตายแล้วเรื่องมันนั่งกินอย่างเงี้ยสั่งตั้งเยอะตั้งแยะกินหมดเหรอ
มันอร่อยทุกอย่างมันเลยอยากชิมทุกอย่างฮะ
ระวังกรดไหลย้อนนะเราอะ
นี่ไง
ก็คุณลุงก็สั่งกันซะเยอะเลยเห็นแล้วก็สงสารคุณลุงอ่ะ
ดูด แต่ไม่หานนะลุงนะ
เอานั่นไง
ไม่หาน
นั่นมันเอาปูกูอีกฮะ
ดูดเบาได้เบาเดี๋ยวเราต้องรีบเดี๋ยวจะไปงานบิ๊กเมลเทนไปขายยำสนิทกับเจ้าของงานปาเต็ด
รู้จักป่าเต็ดไหมคะนี่
รู้จักสนิทกันเนี่ยปับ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 
นั่นทำอะไรกันนะ
กับปาเต็ดเนี่ยปับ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 ปาเต็ดหล่อไหม
ป่าเต็ดตัวจริงนะคือ ป่าเต็ดตัวจริงนะหล่อมากสูงดูดี
ดูดี
ตัวจริงหล่อมาก
จริง รู้จักไหมงานบิ๊กเมลเทนน่ะไม่มีทางรู้จักลุงปีนี้เขาบอกมันใหม่มาก
ก็เคยได้ยินหูงานเขาออกจะดังคนไปกันเยอะก็ดูใน
เอาทำไมรู้อ่ะ
Facebook
มีเฟซบุ๊กเหรอ
ดูของหลานมัน
ดูของร้านเต็มที่เล่นไลน์นะเราอ่ะ
ว้าย
เดี๋ยวนี่จะไปบิ๊กเมลเทนนะ
ไปบิ๊กเมลเทน
เอาลำโพงไปทำไมเนี่ย
โอ้ยกลัวเครื่องเสียงเขาไม่ถึง
ใช่
บิ๊กเมลเทนเครื่องเสียงไม่ถึงบิ๊กเมลเทนเครื่องเสียงไม่ถึง
กลัวเครื่องเสียงไม่ถึงเอาเครื่องเสียงไปเอง
อันนี้ดูดีกว่าบิ๊กเมลเทนแน่นะเครื่องเสียง
แล้วก็ติ่งน้ำร้อน
กระติก เอากระติกน้ำร้อนไปกินกาแฟจิบกาแฟยามเช้า
อันนี้ก็ดีแต่คนนี้แนะนำว่ามึงเอาปูของมึงไปเองด้วยนะ
ได้ค่ะ
ถ้าจะไปจริงให้รีบไปผมว่ากูจะไม่เหลือแล้วครับตอนนี้นะฮะกูจะไม่เหลือแล้วครับตอนนี้นะฮะ
หยุดไปกันเถอะเรารีบไปบิ๊กเมลเทน
ถ้าไปขายในบิ๊กเมลเทนนี่กะว่าจะมียำมีเมนูอะไรบ้างที่ร้าน
โอ้ยลุงจะมาวุ่นวายอะไรอ่ะเจ้าของงานเขายังไม่รู้เรื่องอะไรเลยอ่ะปาเต้เขายังไม่สนใจอะไรเลยนั่นน่ะ
เจ้าของงานมันแย่มากเลยนะ เจ้าของงานแท้ๆมันยังไม่รู้เรื่อง
แล้วลำโพงเครื่องเสียงไม่รู้จะดังหรือเปล่าเหอะ
ใช่ค่ะ
หรืออยากให้เจอนะ
อย่าให้เจอนะ
ไป
ดุดไปเร็วๆดุดเดี๋ยวไปไม่ทัน
ใช่มันควรจะรีบไปตั้งนานแล้วดูสิ
มา เร็วๆไป เร็วๆไป
กุ้งแก้วหมดไปครึ่งจานนี่แล้วของโปรดด้วยเนี่ยดูนั่นด้วย <laughs> ตั้งกันอย่างนี้ นี่แหละครับมันเกิดขึ้นแล้วจริงๆฮะ After Yum จะไปอยู่ใน Big Mountain Music Festival ครั้งที่ 12 นี้ 10 และ 11 ธันวาคมนะฮะใครที่มีบัตรแล้วผมขอแสดงความยินดีด้วยเพราะคุณจะได้ทาน After Yum ใน Big Mountain หวังว่าจะไม่โดนแย่งทานเหมือนที่ผมโดนอย่างนี้นะฮะเวลาทานก็ระวัง2คนเมื่อกี้นี้ไว้ให้ดีกันแล้วกันผมต้องรีบทานก่อนนะฮะไม่งั้นผม
ลุงยังไม่เสร็จอีกเหรอ
ยังครับ
รถอะไรก็แม่คุยกับลุงไปก่อน
เขาไปรถอะไรกันอ่ะ
เอาไปทั้งจานเลยไหมเนี่ยจะได้ไม่ต้องลำบากจะได้สิ้นเรื่องสิ้นราวไป
หยุดปู
ปูก็ดีนะปูก็ดีเอาไปให้หมดเลยไปอันนี้ห่วงอันนี้ชอบมากขอร้อง
เอาไปเทไป แป๊บนึงนะลุงขอใช่ไหม
ขอกุ้งแก้วนี่ไม่ได้เลย
โอเค ไอ้งั้นเราขออนุญาตไปตั้งโต๊ะเลยนะ ลูกแป๊บนึงลืมลำโพงลำโพงเครื่องเสียงไม่ก็ดีด้วย Big Mountain เขาว่ากันอ่ะ
เจอกัน
หนูชอบกินสะระแหน่ค่ะ
เจอกัน Big Mountain ครับ 10 และ 11 ธันวาคม ที่บูธ After Yum X กับ BMMF เวลากินระวังสองคนนี้ด้วยนะครับ ดูแลรักษาจานของคุณให้ดี อย่าพลาดเหมือนผม เหลือแค่นี้เต็มโต๊ะเลยนะเมื่อกี้เนี่ย
ได้มากแม่